อ้อย แดงสยามน้ำผึ้งจ้า ท่อนละห้าสิบบาท ท่อนหนึ่งมีสองตา เขาป้ายหัวท้ายกันเชื้อรามาให้แล้ว นะนี่ ชุดละห้าชุดละหนึ่งร้อย นี่ สองชุดร้อยเก้าสิบแปดบาท ตัวใหญ่ขนาดไหนปากแดงตาแดงอุ้ย
อุ้ยตาแดงโอ้โหขนน้ำ
โอ้ย
ตาแดงพ่อม
ปากแดงตาแดง
เฮ้ยระวังปลาลงน้ำด้วยนะทางนั้น หมด อ่า
ปากแดงตาแดงปื๊ดป่าเพิ่งเคยเห็นปลานิ้นปากแดงตาแดง ตัวใหญ่หลายอ่ะ ดูทุกคน มันเห็นผลผลิตแล้วก็ชื่นใจนะ ดู มะเขือเทศลูกท้อจ้า potato จ้า สวยงามมาก สดจากต้นจ้า ความดก ดู ดกมากทุกคน ดูช่อนี้ ว้าว sweet corn จ้า sweet corn เกิดแล้วนะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะทุกคน ข้าวโพด baby กำลังขึ้นจ้า ข้าวโพดหวาน